สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนิสิตคณะพยาบาลศาสตร์จากมหาวิทยาลัยบูรพา วันนี้พวกเราก็จะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อที่จะลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะแทรกซ้อนจากโรคความดันโลหิตสูงและโรคเบาหวานค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาทำความรู้จักกับโรคความดันโลหิตสูงและโรคเบาหวานกันก่อนเลยนะคะ โรคความดันโลหิตสูงนะคะ คือโรคที่มีระดับความดันโลหิตในหลอดเลือดที่สูงมากกว่าปกติค่ะ ซึ่งคนที่ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะคะ ก็จะมีความดันมากกว่าหรือเท่ากับ 140/90 มิลลิเมตรประหลอดค่ะ ค่ะ ถ้าเราปล่อยให้ระดับความดันโลหิตในหลอดเลือดนะคะ สูงในระดับนี้เป็นระยะเวลานานนะคะ ก็จะทำให้อวัยวะต่างๆ เกิดการเสื่อมสภาพ แล้วก็เกิดโรคต่างๆ ตามมาได้นะคะ อย่างเช่น โรคหัวใจขาดเลือด หัวใจโต หลอดเลือดในสมองตีบแตกหรือว่าตันค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะเป็นโรคเบาหวานค่ะ โรคเบาหวานนะคะ คือโรคที่ร่างกายมีความผิดปกติในการปรับเปลี่ยนน้ำตาลให้กลายเป็นพลังงานค่ะ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนที่ชื่อว่าอินซูลินค่ะ ซึ่งฮอร์โมนอินซูลินนะคะ เป็นฮอร์โมนที่สร้างมาจากตับอ่อนค่ะ ช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ถ้าร่างกายนะคะไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนน้ำตาลให้กลายเป็นพลังงานได้นะคะ ก็จะทำให้มีระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงมากกว่าปกติได้ค่ะ ซึ่งทั้งโรคความดันโลหิตสูงและโรคเบาหวานนะคะ เป็นโรคเรื้อรังไม่สามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้นะคะ เรานะคะจึงจำเป็นที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะ เพื่อที่จะลดภาวะเสี่ยงนะคะ ต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อนจากโรคความดันโลหิตสูงและโรคเบาหวานค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ พวกเราจึงจะมาแนะนำหลัก 3 อ นะคะ ได้แก่อาหาร ออกกำลังกาย และอารมณ์ค่ะ และหลัก 2 สนะคะ ได้แก่การงดสูบบุหรี่และการลดการดื่มสุราค่ะ 1 นะคะ อาหารและยา ในปัจจุบันนะคะ ก็จะมีพฤติกรรมการรับประทานอาหาร อย่างเช่น การรับประทานอาหารฟาสต์ฟู้ด อาหารสำเร็จรูป เครื่องดื่มที่มีรสชาติหวาน หรือว่าขนมกรุบกรอบนะคะ ซึ่งอาหารพวกนี้นะคะ ก็จะมีน้ำตาล มีเกลือ แล้วก็มีน้ำมันเป็นปริมาณมากนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีรสชาติหวาน มัน เค็มนะคะ ซึ่งจะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน และโรคอ้วนได้นะคะ ดังนั้นนะคะ เราจึงจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือการรับประทานอาหารที่ถูกวิธีค่ะ
การรับประทานอาหารให้ถูกวิธีนะคะ ก็คือการรับประทานอาหารให้ครบ 3 มื้อ 3 เวลานะคะ ได้แก่เช้ากลางวันเย็นนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยโรคเบาหวานเนี่ยสามารถเพิ่มมื้ออาหารว่างได้ 1 มื้อนะคะ เพื่อป้องกันระดับน้ำตาลในเลือดต่ำค่ะ แต่ว่าควรจะเลือกรับประทานอาหารที่ถูกต้องนะคะ ดังนี้นะคะ ก็คือการลดและงดอาหารที่ให้พลังงานสูง ดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ ลดอาหารไขมันสูง ลดการกินไขมันที่มาจากสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะคะ เช่น เนื้อนม เนย ผู้ป่วยเบาหวาน หรือผู้ป่วยที่กินยาลดไขมันอยู่นะคะ สามารถกินไข่ได้ 2-3 ฟองต่อสัปดาห์นะคะ ลดกินของมันของทอด ลดกินขนมปัง เค้ก หรือของทอดซ้ำๆนะคะ ควรใช้น้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว หรือไขมันจากปลาทะเลและปลาน้ำจืดค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ลดอาหารเค็มหรือมีเกลือโซเดียมสูงนะคะ กินอาหารที่มีรสเค็มลดลงครึ่งหนึ่ง และลดเครื่องดื่มที่มีรสเค็มลง เช่น เครื่องดื่มผสมเกลือแร่ ลดการเติมน้ำปลา ซีอิ๊ว เต้าเจี้ยว กะปิ ผงชูรสในอาหารค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ลดอาหารและเครื่องดื่มที่มีรสหวานหรือน้ำตาลสูง หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีรสหวาน เช่น น้ำอัดลม น้ำหวาน เครื่องดื่มชูกำลัง น้ำผลไม้ การกินน้ำตาลนะคะ ไม่ควรกินเกินวันละ 6 ช้อนชาค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ เพิ่มผักสดและผลไม้ที่ไม่หวานจัด รับประทานผักสดมื้อละ 2 ฝ่ามือพูน หรือผักสุกมื้อละ 1 ฝ่ามือพูนนะคะ ผลไม้ไม่หวานจัด 15 คำต่อวัน หรือรับประทานอาหารผักผลไม้อย่างน้อยครึ่งกิโลกรัมต่อวันค่ะ โดยต้องควบคุมกิโลแคลอรี่ให้พอดีกับร่างกาย และจัดมื้ออาหารให้สมดุล คือผู้ชายนะคะ ควรรับประทานประมาณวันละ 2,000 กิโลแคลอรี่ค่ะ ผู้หญิงนะคะ ควรรับประทานประมาณวันละ 1,600 กิโลแคลอรี่ค่ะ และอาหาร 1 มื้อนะคะ ควรได้รับแคลอรี่ประมาณ 400-700 กิโลแคลอรี่ค่ะ ค่ะ และตัวอย่างอาหารที่เรานำมาวันนี้นะคะ ก็คือตัวอย่างอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงและโรคเบาหวานนะคะ ได้แก่ ข้าวต้มปลากระพง ราดหน้าหมูชิ้น แกงจืดแตงกวายัดไส้หมูสับ ไก่ผัดขิงนะคะ ผัดผักคะน้าเห็ดฟาง ผัดบวบใส่ไข่นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าอาหารเหล่านี้นะคะ เป็นอาหารที่หาได้ง่ายนะคะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ ส่วนข้อที่ 5 นะคะ จะเป็นเรื่องของการกินยานะคะ ก็ควรจะรับประทานยาให้สม่ำเสมอนะคะ และตรงเวลาตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ ไม่ซื้อยามารับประทานเอง หรือหยุดรับประทานยาเองค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ เมื่อเกิดอาการแทรกซ้อนจากการรับประทานยานะคะ เช่น หน้ามืด คลื่นไส้อาเจียน ไม่ควรปรับขนาดยากินเองค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นด้านสองงดสูบบุหรี่ค่ะ ในควันบุหรี่นะคะ มีสารพิษมากมายค่ะ ได้แก่ทาร์ นิโคติน คาร์บอนมอนอกไซด์ ซึ่งจัดเป็นสารเสพติดค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ยังมีสารเคมี สารพิษอีกมากมาย ที่ส่งผลให้เกิดโรคต่างๆได้ เช่น โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดตีบ โรคทางเดินหายใจ ความดันโลหิตสูง และมีระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นค่ะ ซึ่งการสูบบุหรี่หนึ่งมวนจะส่งผลให้อายุสั้นลง 7 นาทีค่ะ นอกจากจะเป็นอันตรายต่อตัวผู้สูบแล้ว ยังเป็นอันตรายต่อคนรอบข้างที่ได้รับควันบุหรี่ ซึ่งเราเรียกว่าบุหรี่มือสองค่ะ ดังนั้นเรามารู้จักกับบุหรี่มือสองกันเลยค่ะ บุหรี่มือสองคือการได้รับควันบุหรี่จากผู้สูบ ซึ่งจะได้รับสารเคมี สารพิษ และสารก่อมะเร็ง เช่นเดียวกับผู้สูบบุหรี่ ดังนั้นผู้ที่ไม่เคยสูบบุหรี่นะคะ จึงไม่ควรเริ่มสูบ และผู้ที่สูบบุหรี่อยู่แล้วนะคะ ให้ควรงดสูบค่ะ รวมถึงไม่สูดดมควันบุหรี่นะคะ หรือว่าอยู่ใกล้กับผู้ที่สูบบุหรี่ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเคล็ดลับในการเลิกบุหรี่ค่ะ 1นะคะ มีความตั้งใจจริงที่จะเลิกค่ะ มีเป้าหมายที่ชัดเจน เลือกวันเวลาที่จะเลิก แล้วก็ทิ้งอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสูบบุหรี่ค่ะ 2นะคะ ตั้งสติเข้มแข็ง หากมีอาการหงุดหงิดนะคะ ให้หากิจกรรมหรือว่าหาที่พึ่งทางใจค่ะ รวมถึงให้รางวัลตนเองนะคะ เมื่อสามารถหยุดสูบบุหรี่ได้ค่ะ 3นะคะ ควบคุมอาหารนะคะ ด้วยการเลือกรับประทานผักและผลไม้ให้มากขึ้นค่ะ 4นะคะ สามารถขอเข้ารับการรักษาได้ที่สถานบริการใกล้บ้าน หรือว่าสามารถโทรได้ที่หมายเลข 1600 ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นสอที่3นะคะก็คือลดดื่มสุราลดดื่มสุราเป็นการหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ผสมอยู่นะคะ เนื่องจากเมื่อเราดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปนะคะ แอลกอฮอล์จะเข้าสู่กระแสเลือดดูดซึมเข้าสู่ระบบประสาทส่วนกลางนะคะทำให้เรานะคะเกิดอาการประสาทหลอนและเกิดโรคต่างๆตามมาจากอาการกินสุราได้นะคะ อย่างเช่น โรคตับแข็งนะคะ โรคพิษสุราเรื้อรัง โรคหัวใจหลอดเลือด หัวใจโตเป็นต้นค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเราพูดถึงเรื่องสุราและบุหรี่ไปแล้วนะคะ เราก็ต้องมีวิธีการที่จะปฏิเสธคนที่เข้ามาชวนเรานะคะ ก็คืออย่างแรกนะคะ หากเขามาชักชวนให้เราไปสูบบุหรี่หรือดื่มสุรา เราก็ควรจะปฏิเสธทันทีด้วยความสุภาพนะคะ อย่างที่สองนะคะคือให้เราหากิจกรรมว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ อย่างเช่น การออกกำลังกายนะคะ การดูหนังฟังเพลงก็ช่วยได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ เราควรจะหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้กับผู้ที่สูบบุหรี่นะคะ